ไปเก็บ หญ้า ริมคลองมา งามคัก แต่งาม ไปให้ตั๊กแตน งามคัก ขนขั้นกับขั้นเต็มขั้นหมดเลย ไปส่งลูกตรงนู้น กลับมา เห็นหญ้ามันเยอะ หญ้าในคลองงามมาก เอามาให้ตั๊กแตนสักนิดลงทุนมากเลยเนี่ยคันไปหมดเลย กินหญ้าธรรมชาติไปก่อน ไปไม่ถึง ก็ก็พอได้ชื่นใจอยู่ก็พอได้ดูพอได้ชมเนาะ ดีเมื่อคืนฝนไม่ตก เขาก็เริ่มจะตัวใหญ่แล้วนะ เริ่มใหญ่ ออกไปที่จะนั่งตรงนี้ตรงตูดนี่ มีอะไรให้ชมก็จะให้ชมแต่ตั๊กแตนนี่แหละค่ะ ความสุข ไปไม่ได้ ขี้เกียจเข้า โยนไปให้กินให้ทั่วไปกัน ก็พอได้ชมอยู่เนาะ ฝนไม่ตกก็ดีใจหน่อย ฝนตกฝนมันรั่ว ลงไปแป๊บเดียวก็เริ่มจะมาจับแล้ว ตัวเริ่มโตแล้วเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวก็เริ่มกินเขาทะเลาะกันหรือเปล่านะ อันนี้ลอกคราบแล้วเนี่ย อันนี้ลอกคราบค่ะ ถ้าลอกคราบวันนี้ก็คงจะ ถอดปีกละเนี่ย คราบละ ก็จะเริ่มโตเป็นสาวแล้ว โอ้ลอกคราบเยอะเลย ถอดคราบเยอะเลยนะ คราบทั้งนั้นเลย กล้องก็ อันนี้คือลอกคราบค่ะวันนี้ คงต้องพามาชมทุกวันนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรลงคลิปก็ต้องเอา ตั๊กแตนมาลง เราทำอะไรก็ต้องเอาอันนั้นมาลง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆยอดไลค์ยอดวิวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย